สวัสดีเจ้า ฉันคืออ่า ช่างตัดไม้ วันนี้ฉันจะมาแบบว่า หาลูกค้าก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ขายไม่ค่อยได้เลย สนใจไหมจ๊ะ สนใจลูกค้าคนนั้นน่ะสนใจไหมจ๊ะ สนใจไหม มันใช้ยังไงวะ อ้าว เขาหายไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นู่น สนใจให้รับตัดไม้ไหมจ๊ะ จ้างตัดไม้ได้นะจ๊ะ ราคากันเองคุยกันได้ อ้าวลูกค้าหายอีกแล้ว หาลูกค้าไม่เจอ รับไหมจ๊ะ รับตัดไม้จ้า รับตัดไม้จ้า ตัดไม้ได้ทุกประเภทนะจ๊ะ รับตัดไม้จ้า รับตัดไม้ เขาไม่ซื้อ เขาไม่สนใจฉันเลย เขาไม่สนใจฉันเลย เขาไม่สนใจฉันเลยเออกลับมา กลับมาดิ บอกว่าให้ซื้อ อย่าให้เจ๊โกรธ อย่าให้เจ๊โกรธ ซื้อสักช่อก็ยังดี ช่ออะไรวะ อ้าว กูปาอะไรของกูเนี่ย ซื้อสักช่อไหมจ๊ะ ซื้อสักช่อไหมจ๊ะ ไปไหนแล้ว อย่าทำฉันหลงสิเฮ้ย เขาไม่สนใจผมเลย ไม่สนใจฉันเลย คนคนนั้นน่ะ ซื้อขวานสักเล่มไหมจ๊ะ หรือจะให้ฉันไปเอ่มตัดต้นไม้ทำสวนก็ได้นะจ๊ะ เขาขึ้นไปข้างบนแล้วเขาหนีเราเฉยเลยอ่ะทำไมอ่ะ คุณภาพ คุณภาพขวานเรามันไม่ดีเหรอ หรือว่ายังไง กระโดดไม่ได้ด้วยว่ะ กูก็โง่ โอ้โห เขาวิ่งไวมาก เราตามเขาไม่ทันแล้ว ขอสงสัยลูกค้าอยากได้แบบใหม่ เพิ่มให้ลูกค้าก่อน เขาคงไม่ชอบแบบของเรา มาแล้วตอนนี้มีเซตใหม่มาวางขายนะจ๊ะ อืม ไม่เห็นลูกค้าแล้วนะตอนนี้ ไปไหนก็ไม่รู้ ทักไลน์ไปก็ไม่ตอบ ไม่เกี่ยวกัน ลูกค้า คุณลูกค้า อ้าว เขาหายไปเลย เขาหายไปไหนไม่รู้ หาเขาไม่เจอ อ๋อ เขาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปหาเขาก่อน เขาน่าจะต้องการซื้อขวานจากเรา หรือไม่งั้นเขาก็อาจจะจ้างเราทำสวนก็ได้ นี่ไง ลูกค้าเขาวิ่งมาทางนี้ แล้วเขาก็ไปไหนเราไม่รู้ ฉันตาบอดขนาดนั้นเลยเหรอ ฮัลโหล แล้วฉันก็ไม่เห็นเขาอีกแล้ว โอ้ ช่วงนี้ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันพังไม่ได้ ไม่ทางตันดีกว่ามาทำอะไรวะเนี่ย อ้าว หลงทางแล้วหนึ่ง ลูกค้าเขาหายไปหมดแล้ว เออ ไม่เห็นลูกค้า ลูกค้าหาย นี่ไง เขาอยู่ตรงนี้ ลูกค้าสนใจขวานสักเล่มไหมจ๊ะ ขวานเป็นกันเองนะจ๊ะ ลูกค้าสนใจไหมจ๊ะ ราคาเป็นกันเองต่อรองกับแม่ค้าได้นะ ไม่ถูกใจค่อยเอามาเปลี่ยนได้นะ อ้าว วิ่งหนีกูเลย ไปไหนเราไม่รู้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เข้าไปทางนี้เหรอ หายไปไหนอีกแล้ววะ เงา เขาไม่ซื้อเราอ่ะ <laughs> ไปไหนเราไม่รู้ ไม่ซื้อเราอ่ะ เขาไม่ซื้อเรา หาเขาไม่เจอด้วย พยายามหาเขาอยู่ หาเขาไม่เจอ อ่า เห็นออร่าด้วย เขาอยู่ตรงนู้นกันน่ะ ไปไหนกันหมดแล้ว เดินตามหาลูกค้าจนขี้เกียจจะตามแล้ว โอ้ เหนื่อย เหนื่อยเลยครับ คุณคนนั้นน่ะ เอาขวานสักเล่มไหมครับ กูเอา ตีไม่โดน อะไรวะเนี่ย เขาไม่สนใจขวานเราเลย ไปแล้ว ขายไม่ออก